การพัฒนาตัวเองไม่ใช่ความโลภไม่ใช่การไม่รู้จักพอนะคะ แต่การพัฒนาตัวเองค่ะ คือการที่เราจับมือกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ แล้วก็พากันเดินไปพร้อมๆกัน บนโลกที่พัฒนาและก้าวหน้าไปทุกวัน เพราะถ้าเราเนี่ยนะคะไม่เดินตามพวกเขาไป เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วก็ตกขบวนนะ เพราะโลกมันไปข้างหน้า มันก้าวพัฒนาไปข้างหน้า ทุกคนก็ตามโลกไป แต่ถ้าเราไม่ยอมตาม เราอยู่กับที่ โลกไปถึงไหนถึงไหนแล้ว เราถูกทิ้งไว้ท้ายขบวน เราจะทำมาหากินลำบากค่ะ สุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็จะกลายเป็น ภาระเนาะ เป็นภาระแก่สังคม เป็นตัวถ่วงของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นี่แหละค่ะ เราจึงต้องพัฒนาตัวเองค่ะ เพื่อที่เราจะเป็นการรับผิดชอบตัวเองนะคะ แล้วที่นี่การพอเพียงคืออะไร บอกพอเพียงเนี่ยก็คือว่าอย่างเช่น คุณมีเงินนิดหน่อย แล้วบอกอยากจะเป็นคนที่มีเงินเยอะกว่านี้ แต่จะเงินแค่นี้จะเอาไปลงทุนทำอะไรได้ ก็อย่าเพิ่งไปยืมคนอื่น ถ้ายืมคนอื่นก็คือไม่พอเพียง ถูกไหมคะ มีเงินแค่นี้ก็อย่าพึ่ง เราก็เอาแรงไปลงก็ได้ค่ะ เงินยังไม่ต้องเอาไปลง เอาแรงไปลงไปทำงานนะคะ เพื่อจะเก็บเงินมาลงทุนทำอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ไม่เป็นหนี้เป็นสิน ค่อยๆกระดึบกระดึบไป คือสรุปแล้วก็คือว่าใช้ต้นทุนที่เรามีให้คุ้มค่าที่สุด ต้นทุนที่เรามีถ้าต้นทุนทางด้านการเงินนะคะ มีน้อยก็ไปใช้ต้นทุนด้านแรงงานของเรา หรือบางคนมีต้นทุนด้านสมองนะ มีไอเดีย ก็ใช้ต้นทุนด้านนี้ให้คุ้มนะคะ เพราะต้นทุนก็ไม่ได้มีอย่างเดียว อย่างที่บอก มีแรงงาน มีเงิน แล้วก็มีความคิดไอเดีย เนี่ย มีอันไหนเอาใช้อันนั้นก่อน ไม่ต้องเกินตัว ไม่ต้องเป็นหนี้นะคะ อย่างนี้จึงจะเรียกว่าพอเพียง เนี่ยแหละค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจตรงกันแล้ว ถ้าเข้าใจอย่างนี้ได้นะคะ เรามาพัฒนาตนเองไปด้วยกันนะคะ